ตำรวจยิงตำรวจ ตำรวจ หกสิบสอง คนช่วยปกปิดความผิดนายพล คดีตำรวจที่อื้อฉาวที่สุดของอินโดนีเซีย ดูข่าวตำรวจไทยบางคนรับสินบนจากผู้มีอิทธิพลก็เศร้าใจนะคะ จากผู้รักษากฎหมายกลายเป็นผู้ทำผิดซะเอง แต่ในทุกๆประเทศก็มีเคสตำรวจนอกรีตเกิดขึ้นเสมอค่ะ เหมือนคดีหนึ่งที่อินโดนีเซีย เป็นคดีประวัติศาสตร์สะเทือนวงการสีกากีของอินโดเลย ได้รับการกล่าวขานว่าเป็นเรื่องอื้อฉาวที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ของตำรวจอินโดนีเซีย เมื่อตำรวจชั้นนายพลใช้อำนาจในทางที่ผิดสังหารตำรวจด้วยกันเอง แทนที่จะยอมรับผิดกับดิ้นรนทุกวิถีทางให้ตัวเองรอด บังคับให้ลูกน้องปิดความผิดของตนเอง จนมีตำรวจพัวพันในความผิดนี้ถึง หกสิบสอง ราย เรื่องราวจะดุเด็ดเผ็ดมันแค่ไหน ตามไปติดตามรับชมได้เลยค่ะ เรื่องอื้อฉาวนี้เกิดขึ้นที่กรุงจาการ์ตา ประเทศอินโดนีเซีย วันที่ แปด กรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง มีการพบศพนายตำรวจหนุ่มอนาคตไกล โยชัว ฮูตาบารัต วัย ยี่สิบแปด ปี นอนจมกองเลือดเสียชีวิตอยู่ในบ้านของนายพลเฟอร์ดี้ซัมโบ หัวหน้าฝ่ายกิจการภายในของสำนักงานตำรวจแห่งชาติอินโดนีเซีย หรือก็คือเจ้านายของโยชัวนั่นเอง ซึ่งโยชัว ฮูตาบารัตได้รับคัดเลือกให้มาเป็นบอดี้การ์ดให้กับนายพลเฟอร์ดี้ซัมโบมาได้ สี่ ปีแล้ว แน่นอนว่าบุคคลที่น่าสงสัยที่สุดก็คือนายพลเฟอร์ดี้ซัมโบ เจ้าของบ้านที่เกิดเหตุนั่นเอง นายพลถูกควบคุมตัว แต่ภายหลังก็ได้รับการปล่อยตัว โดยให้การว่าโยชัว ฮูตาบารัตถูกบอดี้การ์ดของเขาอีกคน ริชาร์ด อารีเซอร์ ยิงตาย โดยอารีเซอร์ให้การว่าเขาไปเห็นโยชัวกำลังเอาปืนจ่อที่มาดามปุตรีจันตาวตี ภรรยาของนายพลเฟอร์ดี้ซัมโบ และกำลังจะข่มขืนมาดาม จึงเกิดเหตุปะทะยิงต่อสู้กัน โยชัว ฮูตาบารัตถูกบอดี้การ์ดนายอลิเซอร์ สังหารตายคาที่ มาดามปุตรีจันตาวตีก็ให้การตรงกันถึงการกระทำของโยชัว ฮูตาบารัต ตำรวจรีบทำเรื่องปิดคดีและมอบศพกลับคืนให้กับญาติที่เมืองจัมบีบนเกาะสุมาตรา เรื่องราวดูน่าจะจบลงง่ายๆตามที่ตำรวจต้องการ แต่แล้วก็มีความไม่ชอบมาพากลที่ญาติๆของโยชัว ฮูตาบารัตสงสัย เมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม สองห้าหกห้า ศพของโยชัวมาถึงบ้านของครอบครัวที่เมืองจัมบี แต่ตำรวจไม่อนุญาตให้สมาชิกในครอบครัวเปิดโลงศพและถ่ายรูปศพ ญาติไม่พอใจตำรวจ สุดท้ายตำรวจอนุญาตให้พ่อแม่พี่น้องเข้าดูศพเท่านั้น มีรายงานว่าพ่อแม่พบรอยฟกช้ำ รอยกรีดที่ใบหน้า รอยไหม้ และอาการบาดเจ็บที่นิ้วหลายจุดตามร่างกายของเขา พลจัตวาเฮนดา คูเนียวัน ซึ่งเป็นตัวแทนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติอินโดนีเซีย ในการส่งศพของฮุตาบารัตกลับคืนสู่ครอบครัว ระบุว่าเขาไม่อนุญาตให้ทำการถ่ายภาพและบันทึกวิดีโอ เนื่องจากคดีนี้เกี่ยวข้องกับความรุนแรงทางเพศ เนื่องจากฮุตาบารัตถูกกล่าวหาว่าคุกคามมาดามปุตรีจันตาวตี ต่อมาครอบครัวของโยชัวกล่าวหาว่านายพลจัตวาเฮนดาครูเนียวันกำลังข่มขู่ครอบครัวโดยป้องกันไม่ให้พวกเขาเปิดโลงศพ แต่สุดท้ายครอบครัวก็ได้ฝังศพฮุตาบารัตโดยไม่มีพิธีการใดๆในวันเดียวกัน ผ่านไปแค่เก้าวันเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกห้า พ่อแม่และญาติญาติแต่งตั้งทนายความเข้าแจ้งความกับตำรวจถึงความไม่ชอบมาพากลของคดีนี้ เชื่อว่าคดีนี้เป็นการฆาตกรรมโดยไตร่ตรองไว้ล่วงหน้า เนื่องจากมีข้อสงสัยหลายประการ เช่น ระหว่างการดวลปืนพบรอยกระสุนที่ผนังของบ้านนายพลถึงเจ็ดนัด โยชัว ฮุตาบารัตเป็นถึงนักแม่นปืนของรุ่นไม่น่าจะยิงพลาดถึงเจ็ดนัด รวมถึงก่อนเกิดเหตุโยชัวได้วิดีโอคอลคุยกับแฟนสาว ซึ่งโทรศัพท์ได้ถูกตำรวจยึดไป เมื่อตรวจสอบข้อความทั้งหมดถูกลบไปแล้ว ในขณะที่กล้องวงจรปิดในบ้านถูกระบุว่าเสียจากตำรวจ และเป็นไปได้อย่างไรที่โยชัวกล้าล่วงละเมิดทางเพศภรรยานายพลภายในบ้านของนายพลเอง รายงานของสื่อที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งวิพากษ์วิจารณ์การจัดการคดีของตำรวจทำให้ประธานาธิบดีโจโควิโดโดสั่งให้มีการสอบสวนอย่างมืออาชีพและโปร่งใสเกี่ยวกับการเสียชีวิตของโยชัว กระตุ้นให้ตำรวจแห่งชาติต้องเข้าแทรกแซง พลเอกปราโบโว ผู้บัญชาการตำรวจเข้ามารับหน้าที่สืบสวน โดยได้จัดตั้งทีมสอบสวนพิเศษขึ้น นายพลเฟอร์ดิซัมโบ ถูกพักงานตั้งแต่วันที่ สิบแปด กรกฎาคม พศสองห้าหกห้า ขณะที่มีรายงานว่านายพลตำรวจ สาม คนและเจ้าหน้าที่ ยี่สิบห้า นาย ถูกย้ายเนื่องจากพยายามแทรกแซงการสอบสวน และในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ศพของโยชัว ฮุตาบารัตถูกขุดขึ้นมาและนำไปชันสูตรพลิกศพอีกครั้ง การชันสูตรพลิกศพครั้งที่สอง พบว่าบาดแผลทั้งหมดบนร่างกายของฮุตาบารัตเป็นบาดแผลจากกระสุนปืน และไม่มีรอยทรมานบนร่างกายของเขา ดังที่ทีมทนายความประจำครอบครัวของเขากล่าวหา ศพของโยชัวถูกฝังใหม่ในพิธีของตำรวจหลังจากการชันสูตรพลิกศพ มาดามปุตรีจันทาวตี วิพากษ์วิจารณ์พิธีฝังศพ โดยอ้างว่าไม่ควรจัดพิธีฝังศพของตำรวจเลวที่ก่ออาชญากรรมกับเธอ มาดามปุตรีอ้างว่าได้รับบาดเจ็บสาหัสทั้งทางร่างกายและจิตใจ และได้รับการรักษาโดยนักจิตวิทยาเนื่องจากการล่วงละเมิดทางเพศของโยชัว ฮุตาบารัต วันที่ เก้า สิงหาคม หนึ่งเดือนหลังจากโยชัวเสียชีวิต พลเอกปราโบโวประกาศว่านายพลเฟอร์ดี้แซมโบคือผู้ต้องสงสัยในคดีนี้ รวมกับภรรยาของเขา มาดามปุตรีจันตาวตี และบอดี้การ์ดอีกสามคน จากการสืบสวนพบว่าในวันเกิดเหตุ นายพลเฟอร์ดี้แซมโบที่เริ่มสงสัยว่าโยชัวตำรวจบอดี้การ์ดของเขามีสัมพันธ์ลับกับภรรยาตัวเองมาดามปุตรี จึงสั่งให้บอดี้การ์ดอีกสองคน รวมถึงตำรวจมือปืนอย่างริชาร์ดอลีเซอร์ หลอกล่อและพาโยชัวมาที่เกิดเหตุ จริงๆแล้วโยชัวไม่มีอาวุธตอนที่เขาถูกยิง ตำรวจและอัยการระบุ ตำรวจบอดี้การ์ดคนหนึ่งได้ยึดปืนของโยชัวไปซ่อนก่อนที่เขาจะถูกขอให้เข้าไปในบ้าน จากนั้นอลีเซอร์ก็กระหน่ำยิงเพื่อนรักตามคำสั่งของผู้บรรนาย ก่อนที่นายพลเฟอร์ดี้แซมโบจะมาสวมถุงมือสีดำมายิงนัดสุดท้ายเข้าที่ศีรษะของโยชัว จากนั้นก็เอาปืนของโยชัวมายิงเข้ากำแพงอีกเจ็ดนัดให้เหมือนมีการปะทะกัน จากนั้นก็สั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจหกนายให้ทำลายหลักฐานบันทึกจากกล้องวงจรปิดรอบๆที่เกิดเหตุ นายพลเฟอร์ดี้แซมโบเชื่อว่าไม่มีใครสามารถเอาผิดเขาได้ เพราะเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ทั้งหมดเป็นคนของเขาและกลัวอิทธิพลของเขาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ แต่ผิดถนัดสุดท้ายเจ้าหน้าที่หลายคนรับสารภาพและให้การกับตำรวจ รวมถึงพยานปากสำคัญก็คือตำรวจมือปืนนั่นเอง ริชาร์ด อลีเซอร์ ที่สุดท้ายกับคำรับสารภาพทั้งหมดว่านายพลเฟอร์ดี้แซมโบเป็นผู้บงการ สุดท้ายตำรวจบอดี้การ์ดทั้งหมดถูกตัดสินจำคุก มาดามปุตตีจันตาวตีถูกจำคุก ยี่สิบ ปี ข้อหาสมรู้ร่วมคิดวางแผนในการฆาตกรรม นายพลเฟอร์ดี้แซมโบถูกตัดสินประหารชีวิต ตำรวจระดับสูงหลายคนถูกให้ออกจากราชการและตัดสินจำคุก เพราะว่าสร้างเหตุการณ์และบิดเบือนหลักฐาน ตำรวจระดับกลางจำนวน ยี่สิบสี่ นายถูกสั่งย้าย เจ้าหน้าที่ แปดสิบสาม นายถูกตั้งข้อหาละเมิดกฎหมาย ในจำนวนนี้ สามสิบห้า นายถูกตั้งข้อหาให้จำคุก และนี่ก็คือฉากจบของคดีที่ได้รับการกล่าวขานว่าเป็นเรื่องอื้อฉาวที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ของตำรวจอินโดนีเซีย หลายคนคงสงสัยใช่ไหมคะว่า จริงๆแล้วแรงจูงใจในการฆาตกรรมในคดีนี้คืออะไร ถึงทำให้นายพลโกรธแค้นฆ่าบอดี้การ์ดส่วนตัวได้ แม้ว่าอัยการจะตัดสินข้อกล่าวหาเรื่องการข่มขืนว่าไม่เป็นความจริงแล้วก็ตาม พวกเขาคาดเดาว่ามาดามปุตรีมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องรักๆใคร่ๆกับโยชัว แม้ว่าพวกเขาจะไม่ถูกบังคับให้พิสูจน์ก็ตาม คดีนี้ถือว่าดังมากในอินโดนีเซียนะคะ เพื่อนๆล่ะคะ คิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ บอกเล่าความเห็นของเพื่อนๆ ได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ